สำหรับคลิปนี้นะครับ 3 นาทีกับกมค.เราจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการพนันออนไลน์นะครับ ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดให้มีการเล่นบัญชีม้า หรือผู้เข้าเล่นนะครับ จะมีความผิดตามกฎหมาย และผู้ที่หลงเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับ มีแต่เสียนะครับ หมดเนื้อหมดตัวกันมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าเล่นการพนันตามปกติยังเอาชนะเจ้ามือลำบากเลย แล้วถ้าเล่นกับระบบคอมพิวเตอร์ท่านจะเอาชนะได้อย่างไรครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ 3 นาทีกับกมคค่ะ วันนี้ทางรายการของเรานะคะ มีน้องอูนมาร่วมให้ความรู้ทางกฎหมายกับเราด้วยค่ะ สำหรับการเล่นการพนันออนไลน์นะคะ ก็คือการเล่นการพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีการเล่นคาบาร่าบ็อกเกอร์การพนันกีฬานะคะ ซึ่งการเล่นการพนันออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับการเล่นพนันเหมือนการเล่นอยู่ในสถานที่จริงนะคะ น้องอูนคะ กฎหมายที่ใช้ควบคุมมีกฎหมายฉบับใดบ้างคะ
ปัจจุบันนี้ค่ะพี่ยุมีกฎหมายที่ควบคุมนะคะสำหรับผู้เล่นการพนันก็คือพระราชบัญญัติการพนันพ.ศ. 2478 นะคะซึ่งได้จำแนกการพนันออกเป็น2ประเภทค่ะพี่จ๋าได้แก่ดังต่อไปนี้ค่ะ ประเภทแรกค่ะอยู่ในบัญชีกนะคะเป็นการพนันที่ห้ามเล่นโดยเด็ดขาดนะคะเว้นแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะอนุญาตโดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาได้แก่หวยกขไฮโลบาคาร่าค่ะและประเภทที่2นะคะกำหนดอยู่ในบัญชีขซึ่งสามารถเล่นได้แต่ต้องขออนุญาตจากเจ้าพนักงานก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นการละเล่นต่างๆได้แก่สัตว์ที่จัดให้มีการต่อสู้หรือว่าแข่งขันกัน การชกมวยการจับสลากนะคะสลากกินแบ่งหรือว่าสลากรวบนั่นเองค่ะสำหรับการพนันออนไลน์นะคะถือเป็นการเล่นที่เจ้าพนักงานเนี่ยไม่สามารถออกใบอนุญาตให้จัดให้มีการเล่นได้ทั้งนี้เป็นไปตามมาตรา 4 หรือมาตรา 4 ทวิแห่งพระราชบัญญัติการพนันพ.ศ. 2478 ค่ะซึ่งเป็นกรณีที่กฎหมายห้ามมิให้เล่นโดยเด็ดขาดนะคะหากผู้เล่นการพนันฝ่าฝืนย่อมมีความผิดตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
ค่ะพี่ยุคะน้องอุ่นคะกฎหมายนะคะยังสามารถเอาผิดและดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนะคะ3กลุ่มนะคะได้แก่ 1 กลุ่มผู้จัดให้มีการเล่นการพนันนะคะหรือที่เราเรียกว่าเจ้ามือค่ะ 2. กลุ่มคนโฆษณา คนชักจูงหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันซึ่งไม่ได้รับอนุญาตไม่ว่าจะชักชวนโดยตรงหรือโฆษณาชักชวนผ่านสื่อออนไลน์ช่องทางต่างๆเช่นทางเว็บไซต์เพจ Facebook หรือทางอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งทั้งสองกลุ่มดังกล่าวมีความผิดและโทษตามกฎหมายเช่นการจัดหรือชักชวนให้มีการเล่นไพ่89หรือป๊อกเด้งตามบัญชีกต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 3 ปีและปรับตั้งแต่ 500 ถึง 5,000 บาทตามพระราชบัญญัติการพนันพ.ศ. 2478 มาตรา 12 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ เป็นหนึ่งในความผิดมูลฐานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542
ซึ่งผู้กระทำความผิดฐานฟอกเงินค่ะ ต้องรับโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วยนะคะสำหรับกลุ่มที่ 3 ค่ะ เป็นกลุ่มผู้เล่นการพนันออนไลน์ ผู้เข้าเล่นหรือเข้าพนันที่เรียกว่าลูกค้าหรือผู้แทงก็จะมีความผิดในฐานเล่นการพนัน ซึ่งต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีอัตราโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการพนันเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น การเล่นไพ่ปอกเด้ง ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่ถ้าหากเคยโดนจับแล้วมีการกระทำความผิดซ้ำ จากการโดนจับครั้งแรกภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี โทษที่จะได้รับครั้งหลังอาจจะหนักขึ้นถึง 2 เท่า หรืออาจโดนระวางโทษทั้งจำทั้งปรับ ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 14 ทวิ แห่งพระราชบัญญัติการพนัน พศ 2478 อีกด้วยค่ะพี่ยุ
ค่ะน้องจ๋าคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะผลเสียของการเล่นการพนันประเภทต่างๆและการเล่นพนันออนไลน์ที่กำลังแพร่หลายณขณะนี้ค่ะ
พี่ยูคะน้องอุ่นคะการเล่นการพนันนะคะ ไม่ว่าจะเล่นโดยตรงนะคะ หรือว่าผ่านระบบออนไลน์นะคะ ก็จัดเป็นอบายมุขที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของคนไทยค่ะ ซึ่งการเล่นการพนันนะคะ ก็มีผลเสียที่รุนแรงตามมา ไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัว สังคม หรือการเงิน ซึ่งก่อให้เกิดหนี้ที่ไม่พึงประสงค์ ก่อให้เกิดอาชญากรรมร้ายแรงรูปแบบต่างๆ เช่น ลัก วิ่ง ชิง ปล้น เพื่อหาเงินมาเล่นหรือใช้หนี้การพนันค่ะพี่ยูน้องอุ่น
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อยากจะฝากเตือนมายังท่านผู้ปกครองนะครับ ครูอาจารย์สถาบันการศึกษานะครับ ได้ช่วยกันสอดส่องดูแลเด็กและเยาวชนในความปกครองของท่านนะครับ อย่าให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันออนไลน์นะครับ